สวัสดีครับพบกับพวกเราในรายการมายาไอดอ
สวัสดีครับ มายาไอดอล
ลทางสู่ฝันมุ่งสู่ดาว
มุ่งสู่ดาวครับผม
สวัสดีครับพี่ชัยแฮกครับ
ครับผมและผมบอยบอยสุภกิจครับผม
สวัสดีค่ะนิชาค่ะ
สวัสดีครับกันครับ
โอ้โหตอนนี้เราอยู่กับน้องๆจากเวที
มายา
มายา
มายาไอ
ไอ
ไอ
ด
ดอล
ดอลนะฮะเรียกว่าเป็นหนุ่มหล่อสาวสวยวัยกำลังน่ารักเลยนะฮะพี่ชายครับแต่ก่อนที่เราจะมาทำความรู้จักน้องๆมากกว่านี้นะครับเรามีอีกสิ่งหนึ่งที่แบบบอกว่าอยากจะ
อลนะ อ่ะ อืม
present มากๆอยากจะให้ทุกคนที่กำลังชมอยู่อยากรู้จักมากๆนะครับนั่นก็คือผลิตภัณฑ์จากดี
อ่ะ ดีบีไนน์
บี ไนน์นั่นเองนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกได้ว่าดูแลสุขภาพของเราอย่างครบองค์รวมเลยนะครับไม่ว่าใครจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเบาหวานเส้นเลือดในสมองสูงความดันสูงมือชาเท้าชานะครับหลายๆอย่างเนี่ยเราเคยเป็นมาแล้วนะอย่างเช่นคอเลสเตอรอลสูงไขมันในเลือดสูงไตรกลีเซอไรด์สูงความเสี่ยงของเรื่องโรคหัวใจด้วยนะครับหรือว่าไขมันพอกตับไตเสื่อมต้านอนุมูลอิสระหรือว่าบำรุงสายตานะครับ
อืม อืม
ตัวนี้สำหรับใครบอกว่าเราไม่มีความเสี่ยงจากโรคพวกนี้เลยไม่ต้องทานไม่ต้องแตะเลยแต่ใครที่ว่าตัวเองดูแลตัวเองยังไม่พอ
อืม ใช่ ใช่ อ่า
แบบต้องทำงานต้องตื่นเช้านะครับตัวนี้ผมแนะนำเลยว่าดีมากครับพี่ชายครับถ้ามีคนสนใจอะไรยังไงได้บ้างครับ
ถ้าสนใจนะครับโทรไปได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก นะครับย้ำเบอร์อีกครั้งนะครับ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก หรือสแกน คิว อาร์ Code ทางด้านหน้าจอทีวีหรือแอดไปที่แอดมายาไลน์นะครับโอ้โหนี่เราคุยกันสินค้าที่กำลังขายดีอยู่ตอนนี้แต่ตอนนี้เลยน้องๆที่นั่งอยู่กับเราน่าสนใจมาก
ครับ อยากให้แนะนำตัวกันอีกครั้งหนึ่งว่าใครเป็นไง
เออเรียนอยู่ที่ไหนอายุเท่าไหร่เออเอาเลยครับเริ่มจากน้องนิชาก่อนเลย
อ่าสวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณสุการวรรลือศิลป์นะคะ ชื่อเล่นชื่อนิชาค่ะ ปัจจุบันก็เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ
อืม
คณะวิทยาลัยนิเทศศาสตร์ค่ะ สาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัลค่ะ
โอ้โหไม่ธรรมดา
เด็กภาพยนตร์ด้วยเอ
เรียนภาพยนตร์ด้วยอนาคต
อ
อาจจะเป็นผู้กำกับหญิง
เออ
หรือเป็นนักแสดง
ผู้กำกับที่เป็นตำรวจใช่ไหมเป็นผู้กำกับ
ไม่ใช่ผู้กำกับผู้กำกับภาพยนตร์สิเขาเรียนฟิล์มมาอ่ะน้องผู้ชายครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายอภิสิทธิ์ กุลทิพย์ชื่อเล่นชื่อกันอายุสิบสี่ปี เรียนอยู่ที่เอ่อโรงเรียนเทพศิริร่มเกล้าชั้นม สามครับ
โอ้โหชั้นมสาม
โอ้ มสามเอง
อายุเท่าไหร่ลูก
สิบสี่ปีครับ
นี่คิดยังไงถึงมาประกวดเวทีนี้คุณแม่บังคับหรือยังไง
ไม่ครับมีความฝันอยู่แล้วครับตอนเด็กๆก็
เออความฝัน
อยากเป็นพวกเอ่อ นักแสดงครับนายแบบอะไรอย่างนี้ครับผม
อืม
อืม ตั้งแต่เด็กเลยเหรอครับ
อืม
ครับ
แล้วเราเราเราเจอเวทีนี้ได้ยังไง
ก็เปิดดูในติดตามแล้วเปิดดูด้วยครับในเน็ตหรือว่าในื
อ ม
อ่าพวก YouTube อะไรเงี้ยก็มีบ้าง
อ่าครับผม
มาดู
อ่ะแล้วเรา
หน
ความใฝ่ฝันู
นิชา
ยังไง
ความใฝ่ฝันของหนูจริงๆหนูอยากเป็นศิลปินค่ะหนูอยากมีเพลงหนูอยากเป็นศิลปินไอดอลนี่แหละค่ะ
เออ เออ
แต่ว่าตัวเองก็ตอนนี้เริ่มหาประสบการณ์หนูเพิ่งกล้าจะประกวดหรือว่าลงเวทีประกวดอะ
อืม อืม
ยังไม่นานเลยค่ะประมาณปีสองปีนี้
เออ
อืม
ทีนี้เห็นบอกว่าดูสวยๆอย่างนี้นะน่ารักอย่างนี้นะ
ครับ
เขาสมัคร แอล จี บี ที คิว
อ๋ออ๋อ
ยังไงยังไงเออไหนลองเล่าสิ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่า MAYA IDOL ของเรามีสาม type
เออ
ผู้ชาย ผู้หญิงแล้วก็
หญิง
แอล จี บี ที คิว เราล่ะ
เออ
หนูเป็น แอล จี จริงๆ ถ้าให้นับจริงๆ หนูเป็นตัว Q ค่ะ queer
เคลียร์อ่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
า
คือหนูมันขึ้นอยู่กับบุคคลจริงๆ ซึ่งหนูไม่ได้มองว่าตัวเองแบบว่าจะต้องแบบปิดกั้นทางเพศ
เออ
คือเราเราชอบได้หมดจริงๆ มันขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นเขาทำให้เรารู้สึกหรือเปล่าใช่ค่ะ
เออเดี๋ยวนี้นะคือสังคมเปิดกว้างขึ้น
ถูกต้อง
ฉะนั้นในเรื่องของการประกวดก็เหมือนกัน เราก็เปิดโอกาสให้กับน้องๆ
ครับ
พี่ก็เป็นนะ สมัยก่อนนี่เล่าให้ฟัง
ไหนว่า
ไม่กล้าเล่นละครเล่นภาพยนตร์ กลัวเขาจับได้
อ๋อ
เข้าใจ feel ป่ะ
จริง
เลย
เมื่ออะแค่แค่ไม่ต้องไกลมากห้าหกปีที่แล้วอะ
เออ
เหนื่อยกว่าการ <laughs> เหนื่อยกว่าการเรียน acting อะคือการแอป
เออแต่ทุกวันนี้ไม่ต้องแล้ว
จริง
เปิดโอกาสเปิดให้กว้างขึ้นเอามาคุยกับน้องผู้ชายดีกว่า
สบายสบายใช่ครับ
แล้วความสามารถพิเศษของเราเนี่ยที่จะใช้ในการประกวดเนี่ย เราใช้ความสามารถพิเศษอะไรครับ
ของกันนะครับ
ก็เป็นพวกร้องเพลงกับดีดกีตาร์ครับ
อืม อ
ส่วนมากนะครับผมแต่ว่าก็เรียนพวกการแสดงมาด้วยแล้วก็เดินแบบมาด้วยครับ
ื ม อืม โอ้โห
เรามีการเรียนเสริมเข้ามาด้วย
ใช่ครับ
แล้วเริ่มเริ่มชอบเริ่มเข้าวงการหรือเคยทำอะไรมาบ้าง ตั้งแต่ตอนเด็กๆเลย
ก็ตอนเด็กๆประมาณสักผมเข้าวงการอะตอนมหนึ่งครับมหนึ่งอ่าก็ตอนนั้นเริ่มจากการเรียนเดินแบบ
อ่า ครับ
อ่าปุ๊บแล้วก็เดินแบบมาเรื่อยๆจนอ่ามีโมเดลลิ่งหรือ
ครับ
ครับ
ว่าเขามาสนใจผมก็อยากให้เรียนการแสดงเพิ่มก็ไปเรียนเพิ่มครับ
อ่า
อ่าจนไปเรื่อยๆจนเรียนร้องเพลงกีตาร์ด้วยเติมเพิ่มเติมครับจนมาเจอเวทีนี้ครับผม
อ่า ครับ แล้วเคยประกวดอะไรไหม
ก็เคยครับพวกเดินแบบครับอืม
อ่า เวทีอะไรบ้าง ไหนลองยกตัวอย่างสิ
อ่า
ที่จำได้
มีเดอะสตาร์แล้วก็
เออ
อ่า
อ่านึกไม่ออกไม่เป็นไร
ไม่ไม่ไม่ค่อย
นึกไม่ออกไม่เป็นไรลูกหลายเวทีจัด <laughs> ไม่เป็นไรอ่ะแล้วนิชา
อะไรวิธีเอาอย่างเราครับนิชาครับ
ก็จริงๆ ไปเดอะสตาร์มาเหมือนกันค่ะแล้วก็เมื่อตอนเดือนเมษาเพิ่งแสดงละครเวทีไปค่ะ
อ่า
เรื่องคินพายรับบทเป็นพายค่ะในเรื่อง
อืม
แล้วก็มีออดิชั่นมาเรื่อยๆค่ะ แต่ก็ติดบ้างไม่ติดบ้าง แล้วก็
เออ
มาติดที่นี่ค่ะ
นะครับ
ครับ
แต่ที่นี่ก็เปิดโอกาสให้กับน้องๆนะครับ
ใช่
อย่างเช่นวันนี้ก็เหมือนกันมาออกรายการเนี่ยเราก็อยากให้น้องๆเนี่ยมีทักษะมีความสามารถในการพูด
ทุกคนจริงๆครับ
มีความสามารถในการอยู่หน้ากล้องนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับของผู้เข้าประกวด
ถูกต้องครับผม
ซึ่งเราก็ยังไม่รู้หรอกว่าใครจะได้ตำแหน่งหรือไม่ได้ตำแหน่ง แต่เราเชื่อว่าน้องๆทุกคนในวันนี้เนี่ยก็คือ
ใช่
MAYA IDOL นะครับ ฉะนั้นในเมื่อทุกคนเป็น MAYA IDOL อยู่แล้วเนี่ยเรามีไอดอลของตัวเองเออมีใครน้องนิชามีใคร
เออจริง ใครบ้างอาจากนิชาก่อนเลยก็ได้ครับ
เออ
จริงมีชอบพี่นนทนนท์ค่ะ
อืม
อ๋อ
กับพี่วีวิโอเลตแล้วก็พี่โดมจรวดค่ะ
อ่ะทำไมถึงชอบสามคนนี้ครับ
หนูมีความรู้สึกว่าเขา เขาใช้เสียงตัวเองได้อย่างถูกต้องคือเขาไม่เหมือนใครแล้วเขามีความเป็น unique คือเขาไม่ต้องเต้นหรือว่าอะไรเยอะแยะ
อืม
แต่เขาสามารถเอาคนดูอยู่หมดเลยแล้วเรา enjoy ไปกับสิ่งที่เขาร้องสิ่งที่เขาทำซึ่งเราอยากเป็นแบบเขา
ใช่ ใช่แต่สิ่งหนึ่งที่เขามีนะพี่เคยดูนนท์นะ
อ๋อ
คือ การพูดหรือการเอาคนดูอยู่เหมือนอย่างที่น้องนิชาพูดอ่ะ
ทุกวันนี้นนท์ท่านนนท์เขาไม่ใช่นักร้องครับ
คือดูดูแล้วเพลินอ่ะ แล้วมุกมุกเขาก็เยอะคือสมัยนี้นะบอกเลยนะเป็นแค่นักร้องร้องเพลงเพราะอย่างเดียวไม่ได้นะ
ไม่ได้
คุณต้อง entertain คนดูให้เป็นคุณต้องเอาเวทีให้อยู่ไม่ใช่ร้องเสร็จแล้วเข้าข้างในนะไม่ได้
คนไม่ติด
งั้นฟังเพลงอยู่กับบ้านก็ได้คนดูไม่ออกมาดู
ถูกต้อง
ฉะนั้นในการมาดูคอนเสิร์ตเนี่ยนั่นก็คือหมายถึงว่าศิลปินคนคนนั้นเนี่ยเอาเวทีอยู่เหมือนอย่างน้องนิชาพูด
ครับ ธนนท์เขาบอกว่าเขาเป็นตลกเขาร้องเพลงได้นิดหน่อย
อ๋อเหรอ เอออ่ะแล้วน้องกันล่ะครับ
อ่ะ
ก็อ่าเจสตาร์เตอร์กับไบค์ครับไบค์
อ๋อ
อืม
ไบร์ท
ไบค์วินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไบร์ทวชิรวิทย์อ่ะทำไมถึงชอบสองคนนี้ครับ
ก็เจฟก็คือร้องเพลงแบบเพราะครับแบบใช้เสียงลมระบบแบบที่โอเคมากครับผมชอบครับ
อืม
อืมแล้วพี่ไบร์ทล่ะครับ
ก็เน้นเรื่องการแสดงครับก็ชอบครับ
อืม
ชอบดู
การแสดง แล้วถ้าเกิดต้องไปเล่นซีรีส์วายนี่เล่นได้ไหม
ก็ได้อยู่ครับได้
เออได้อยู่เพราะว่าหน้าน้องเนี่ยใสๆน่ารักน่ารักเนาะแนว
ยังใสๆใหม่ๆกิ๊กกันอยู่ทั้งคู่เลยนะฮะ
เออแนวซีรีส์วายนะอะไรแบบเนี้ยดูแล้วมีเสน่ห์นะก็ไม่แน่
เออ
อาจจะเป็นนักแสดงซีรีส์วายก็ได้อาจจะเหมือนไบรท์วิน
ใช่อะ พูดถึงเรื่องการเป็นไอดอลแล้วถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราเดินขึ้นไปได้เป็นไอดอลแล้วเรามาประกวด
เออ
MAYA IDOL แล้ว เราจะ present ความเป็นไอดอลส่วนไหนของเราให้กับรุ่นน้องหรือว่าคนรุ่นถัดไป
คง
เอาน้องนิชาก่อน
คงเป็นความกล้าออกจากกรอบที่ตัวเองเคยมี
อืม
ครับ
อืม
เพราะก่อนหน้านี้หนูค่อนข้างที่จะปิดกั้นตัวเองมาตลอดมีแต่เพื่อนแบบ เฮ้ยเสียงดีนะไปประกวดสินู่นนี่นั่นแต่หนูแบบ เฮ้ยไม่อะไม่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 มั่นใจในตัวเองเลยจน หนูมีความรู้สึกว่าไม่ได้ละถ้าสมมติหนูยังอยู่อย่างนี้ต่อไปหนูคงแบบ ก็คงได้แค่นี้จริงๆ
เออถูกต้อง
ก็เลยต้องก้าวออกมา
หนูคิดถูก อย่าไปกลัวและอีกอย่างหนึ่งอย่าไปกลัวความแพ้
อ่ะถูกต้อง
ประกวดมีแพ้มีชนะแต่บางครั้งเนี่ยการแพ้เนี่ยมันจะแพ้แล้วยิ่งแข็งแรงแพ้แล้วแกร่งขึ้นซึ่งบางครั้งเราเข้าใจแหละว่าในวันนั้นเนี่ยทุกคนก็มีความสามารถเหมือนกันหมดถ้าเรากลัวความแพ้กลัวไปแข่งแล้วไม่ชนะเหมือนอย่างที่หนูบอกไม่งั้นหนูก็จะอยู่แต่ในกรอบนะ
ใช่ครับ ก็ นอนอยู่บ้าน
อ่ะแล้วน้องล่ะครับ
อืม เราล่ะครับ
ก็เป็นพวกอ่าเป็นตัวอย่างครับให้กับพวกความสามารถพวกน้องๆที่อยากเข้าวงการก็ดูตัวอย่างครับความกล้าแสดงออกด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม อืม เออ นะครับนี่ก็คือความคิดของน้องๆ
เช่นกันนะครับ
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวก่อน
ครับ
ที่เราจะจากกันเนาะ เวลาก็ผ่านไปเลยแต่น้องๆ เนี่ยจะทิ้งท้ายให้เราได้ชมความสามารถของแต่ละคนของหนูแสดงอะไรลูก
ถูกต้องครับ
ร้องเพลงค่ะ
ร้องเพลง
ก็ร้องเพลงกับดีดกีตาร์ครับ
โอเคนะครับ
โอ้โห
งั้นเราก็ลารายการด้วยความสามารถของน้องๆทั้งสองนะครับ
ของน้องทั้งสองคนนะครับ
แล้วไว้ไปเชียร์ไปชมน้องๆกันนะครับ ซึ่งรอติดตามข่าวคราวทางมายาของเรานี่แหละ ว่าจะประกวดรอบชิงเมื่อไหร่อะไรยังไง แต่ก่อนจากการให้ฝากนิดหนึ่งให้เชียร์หมายเลขอะไรยังไงเชิญเลยครับ พูดเลยมองกล้องแล้วก็เชียร์โหวตหนูเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฝากหนูด้วยนะคะ Nitchanazii สุกาญ บันลือศิลป์ค่ะ ก็หนูสัญญาว่าหนูจะเป็นศิลปินที่ดี แล้วก็เก่งให้ได้ค่ะอยู่แล้วก็อยู่ในวงการบันเทิง เพื่อมอบความสุขให้กับคนดูค่ะ และ MC สิบ ค่ะ นิชาค่ะ
อ่าหนึ่งศูนย์นะฮะอ่าด้านนี้ครับผม
หนึ่งศูนย์
ก็ฝากด้วยนะ ฝากด้วยนะครับ อภิสิทธิ์กุลทิพย์ ก็จะทำเต็มที่ครับ เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด ครับผม
เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ดนะครับอ่ะก่อนจากกันนะครับก็อย่าลืมนะครับไปเชียร์ไปชมน้องๆ
เอ็ดนะฮะอ่ะ
และพี่เชื่อว่าน้องๆทั้งสองคนนี้นะครับได้โลดเล่นอยู่ในวงการบันเทิงแน่นอน เพราะแต่ละคนก็มี character เป็นของตัวเองไม่ซ้ำกันแต่ว่าแค่ว่าเราจะผลักดันตัวเองออกมาให้เห็นเด่นชัดมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ถูกต้องครับผมเก่งมาก
เราก็ลากันไปชมความสามารถของน้องๆกันเลยครับ สวัสดีครับ
ๆสวัสดีครับ